สง่านะคะ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อข่าวที่มีชื่อว่าเตือนภัยโรคเบาหวานในกลุ่มคนที่มีเชื้อสายแอฟริกัน แคริบเบียน แล้วก็เอเชียนะคะ ซึ่งหัวข้อข่าวนี้นะคะได้มาจาก BBC News BBC Health News นะคะว่าวันที่ 10 กันยายน 2555 ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเนื้อหาของข่าวนะคะ ก็คือมีอยู่ว่าเขาบอกว่าในประเทศอังกฤษกลุ่มคนอังกฤษที่มีเชื้อสายเอเชียแอฟริกันแล้วก็แอฟริกันแคริบเบียนเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นโรคเบาหวานมากกว่า คนยุโรปตั้ง2 เท่านะคะ ก็ จากการวิจัยเนาะเขาก็บอกว่า ดร.ทีลินเนี่ยบอกว่าในดร.ทีเลสนะคะเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยแนวโน้มของผู้ป่วยที่จะเป็นโรคเบาหวานเนี่ยอาจจะลดลงถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเนี่ยทราบว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานไวกว่าปกตินะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อผู้ป่วยทราบว่าตัวเองเนี่ย เป็นโรคเบาหวานไวปกติแต่อัตราการเป็นเบาหวานก็ไม่ได้ลดลงหรือว่า อะไรเลยมันก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ไม่ต่ำลงไปมากกว่าเดิมค่ะ เขาก็ แล้วดร.ทีเลสเนี่ย ก็บอกอีกว่าเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าคน บนโลกใบนี้เนี่ยค่ะโอกาสที่จะเป็นเบาหวานเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วเขามีข้อสงสัยนะคะว่า กลุ่มชาติพันธุ์อะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอเชียแอฟริกันหรือว่าแอฟริกันแคริบเบียนเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานมากกว่า คนยุโรปหรือว่าคนเชื้อสายอื่นจริงเหรอซึ่งเรื่องของ genetic เนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งมันไม่ได้บ่งบอกถึงว่า มันไม่ได้เป็นปัจจัยทั้งหมดว่าคุณถ้าเกิดมีเชื้อสายเอเชียแอฟริกันเนี่ยโอกาสที่คุณจะเป็นเบาหวานเนี่ยมากกว่าคนปกตินะเพราะว่า ปัจจัยของการเกิดโรคเบาหวานเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่ามันมีมากกว่าหลายสาเหตุซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ไม่มีหลักฐานหรือว่าข้อมูลอะไรที่ชัดเจนนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการ
จะหมดเวลาแล้ว
กินอาหารอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็สรุปนะคะสำหรับโรคเบาหวานเนี่ยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอยู่เชื้อ ชาติไหน มี genetic อะไรเป็นยังไงเนี่ยค่ะมันก็ไม่ได้สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญก็คือการที่คุณมีการกินอาหารที่ดีหรือว่าโรคความอ้วนอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดเป็นเบาหวานได้นะคะขอบคุณและสวัสดี